สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะ พาไปเที่ยวนะคะทางภาคกลางนะคะ ใน เขต กรุงเก่านะคะ นั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ในปี 63 นะคะที่โควิดมารอบแรกในช่วงต้นปีนะคะ แล้วก็ช่วงปลายปีนะคะ ก็ โควิดก็ได้ซาไปรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถไป เที่ยวได้นะคะ ก็จะเปิดประเทศให้ไปเที่ยวได้นะคะ ในช่วงประมาณปลายปีนะคะ เราก็ได้ไปเที่ยวจังหวัดอยุธยานะคะ ซึ่งในจุดแรกที่เราจะไปเที่ยวก็คือวัดวรเชษฐ์นะคะ วัดวรเชษฐารามนะคะ ก็คือ จุดนอกเมืองนะคะ ตั้งอยู่กลางทุ่งประเชษนอกนะคะ เกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา ทางด้านทิศตะวันตกนะคะของ อยุธยานะคะ อยู่ที่ถนนสายอยุธยาสุพรรณบุรีนะคะ ทางหลวงหมายเลข 3263 อยู่ในเขตตำบลบ้านป้อมนะคะอำเภอพระนครศรีอยุธยา วัดวรเชษฐ์นี้นะคะไม่ทราบประวัติการสร้างวัดที่แน่ชัดนะคะ เนื่องจากยังคงเป็นข้อถกเถียงกันในวงการวิชาการว่า เป็นวัดที่สมเด็จพระเอกาทศรส สร้างขึ้นบรรจุพระบรมอัฐิของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในคำให้การของชาวกรุงเก่า ระบุว่าวัดวรเชษฐ์นี้เคยเป็นวัดที่ตั้งค่าย รอบกรุงค่ายหนึ่งของพม่า ทางด้านทิศตะวันตกของตัวเมือง เรียกว่าค่ายวัดวรเชษฐ์ จุดต่อไปนะคะเราก็จะไป ตามรอยบุพเพสันนิวาสนะคะ นั่นก็คือวัดไชยวัฒนารามนะคะ แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่แม่หญิงการะเกดพูดถึงในละครนะคะละครบุพเพสันนิวาส นะคะ อยู่ดูในละครก็สวยพอสมควรแล้วนะคะ ยิ่งมาเห็นที่สถานที่จริงนะคะ เวอร์วังอลังการมากนะคะ สวยมาก นะคะ วัดไชยวัฒนารามนะคะ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง สมัยอยุธยาตอนปลายนะคะ ตั้งอยู่ในตำบลบ้านป้อม อำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ทางฝั่งตะวันตก นอกเกาะเมือง นะคะ สถานที่ตรงนี้นะคะ วัดไชยวัฒนารามตรงนี้เป็นสถานที่ที่มีบริเวณพื้นที่กว้างมากนะคะ แล้วก็ติดกับแม่น้ำ